สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา เพาะ เมล็ดของ ยางนาที่บ้านไร่วังพยอมได้แช่น้ำ อุ่นๆไว้นะคะ มีกูรูผู้รู้บอกว่าให้แช่ไว้ ประมาณ หกชั่วโมงนะคะ แช่น้ำอุ่นนิดๆนะคะ เป็นลูกยางนาที่บ้านไร่วังพยอมได้ ตัด เอา ปีกของเขาออกแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าถ้าใครปลูก เขาปลูกแบบนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าต้องแกะ เอาเปลือกข้างนอกออกนะคะเปลือกข้างนอกนี่รู้สึกว่าจะแข็งมากเลยนะคะ ลูกยางนานี้ได้ความอนุเคราะห์มาจากช่องคุณกิตินัยสารพีนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ วันนี้ก็ลงปลูกแล้วนะคะ ลงเพาะแล้วนะคะ นาเล็ก เดี๋ยว ถ้าได้ผลเป็นอย่างไรแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า จะ เจริญงอกงามหรือว่าไม่งอกเงยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กับการเพาะชำเพาะนะคะ ลองฝังแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมเองก็ไม่เคยนะคะ ไม่เคย ไม่เคยเพาะลูกยางนานะคะ ไม่รู้ว่าเอาทางไหนขึ้น เอาทางไหนลงนะคะ เดี๋ยวก็ จะเพาะ ในทุกแบบเลยนะคะ มีทั้ง ตั้งลูกนอนลูก แล้วก็คว่ำนะคะ อันนี้ บ้านไร่วังพยอม ลองแกะผ่าออกมาแบบนี้นะคะ เอาเปลือกข้างนอกออกนะคะ จะใช้แต่ เนื้อเม็ดในของเขานะคะ ที่มีเปลือกหนาแข็งมากๆเลยนะคะ ลองปลูกดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ ทั้งหมดเลยสามสิบห้าลูกนะคะ สามสิบห้าเมล็ดนะคะ ตอนนี้ก็เพาะเสร็จแล้วนะคะ ไว้รอลุ้นกันเมื่อเขาเจริญเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ